จื่อกงใต้ซือได้ข่าวว่าวัดเส้าหลินมีพระประหลาดรูปหนึ่งท่านเคยได้ยินหรือเปล่าล่ะ
เอออาตมาเคยไปพบเขาครั้งหนึ่งแต่มหาบพิตรต่างหากที่เคยรับสั่งกับเขาด้วย
ฮะ
เพราะเขาก็คืออาจารย์ตักหมอที่เคยมาเข้าเฝ้าแล้วครั้งหนึ่ง
เขาเหรอ เป็นไปไม่ได้ ข้ารู้สึกว่าเขาไม่รู้ธรรมะเลยสักนิดเดียว ตอนนั้นข้าเคยถามว่าข้าทำนุบำรุงศาสนามีความดีอะไรบ้างเขากลับตอบว่า ไม่มีสักนิดเดียว
เอออาจารย์ตักหมอตอบถูกแล้ว
หืม
เออ อภัยที่ขอทูลตามตรงทรงมีความชอบก็จริง แต่มักรับสั่งบ่อยๆเพื่อให้คนชมเชยเหมือนหว่านพืชแล้วต้องการผลตามมา หากลบกลบล้างกันแล้วจึงไม่มีความชอบเลย
อืม ได้ ถือว่าเขาตอบถูก แต่ข้ายังถามว่าโลกนี้มีพระหรือเปล่าเขาก็ตอบว่าไม่มี
ตอบเช่นนี้ก็ถูกต้องเหมือนกัน
หา
ต้องทรงรู้อย่างหนึ่งว่า พระนั้นไร้ซึ่งตัวตนอันแน่นอนแต่อยู่ในใจคนเมื่อรับสั่งถามว่าพระอยู่ที่ไหนก็แสดงว่าในพระทัยไม่มีพระแล้วจะไปหาที่ไหนอีก
อืม ข้าถามว่าเขาเป็นใคร ขนาดตัวเขาเองยังบอกไม่รู้อะ
ไม่นึกเลยว่า อาจารย์ตักหมอจะฝึกถึงขั้นหลุดพ้นแล้วจริงๆ
งั้นก็เป็นอรหันต์ที่นับว่า บรรลุแล้วนะสิ แม่ทัพเผิง
พะยะค่ะ
รีบพาคนไปวัดเส้าหลินเชิญอาจารย์ตักหมอมาพบข้าโดยด่วน
ขอเดชะเสาหลินอยู่ในเขตเหนือ การนำกำลังไปอาจจะทำให้เกิดการจราจรได้พะยะค่ะ
เจ้าก็หาวิธีอื่นสิ
รับด้วยเกล้า
อืม คราวนี้ ถ้าเชิญเข้ามาได้แล้วก็ ข้าจะให้เขาอยู่ในวังนานๆจะได้ศึกษาธรรมะให้ถ่องแท้
หากไร้วาสนาฝืนไปก็เท่านั้น